องค์พระจักรพรรดิต้องการตัวเรา ใครบังอาจย่ำยีเมืองถิ่นไทย บ่ได้เด็ดขาดเอย
ทหารยศยา
ชัยโย ชัย
บุกใส่พวกมันเลย
ชัยโย จักรพรรดิ
พวกหงสามันกำลังจะบุกมาแล้ว
ข้ามา ยา
อัง
ลุย
ฮีฮ่า
มาฉันทำไมมันไม่วิ่งอ่ะ
ทหาร อ๋ออ๋อนี่ไงมาแล้ว
เฮ้ย ไปกันครับหัวหน้าเร็วเร็วเร็ว
ทหารบุก ขึ้นหน้าไปเลย
ยา ชาร์จใส่พวกมันเล
ทหาร
ย
ลองด้วย
ชาร์จไป
มันเยอะอยู่นะ โอ้โทษโทษโทษ
นี่แน่พวกมันมาอังมาระวังด้วย
โอเคทหาร เตรียมอือ
พวกมันเยอะมากเลย
เฮีย
เออ
เออเออ
ไม่นะ
เฮ้ย
เออ
เอีย เฮ้ยเอีย
ไม่นะมันไม่มาฉันแล้ว
ตายไปจ้ะ ไอ้พวกหงสา บอกว่าแกตาย
ไอ้พวก
ตาย
อโยธยามันเก่งอะไรอย่างนี้
บุยลุยลุยลุย
เออเออ
ลุยเข้าไปลุยเข้าไป
ไอ้พวกอโยธยาตายซะ
หัวหน้าครับระวังด้วยนะครับ
นี่แน่
เออรู้แล้วไปไปไปทหาร
เออ เออ เออ
บุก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 
เออ ฉันดูแทง
ทหารบุกบุกบุก
ไอ้พวกอังวาตายซะยายานี่แน่อันนี้
บุกไปโอ้ตอนนี้โอ้โหสภาพสงคราม สงคราม เราเราต้องทหารมามาหาผม
บุกยา
มามาหาข้า
ชิง ฟงฟงฟง
โอ้ย
ไอ้นั่นมันหัวหน้าของไอ้พวกอโยธยานี่หว่ามันต้องยิงปืนใหญ่ใส่มัน
เออ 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 เออเออ
ยิงใส่มันไปเลย ยา
มึงด้วยจะต้องลองละ เออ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 
นี่แน่เออ ตายซะ
เออ
หัวหน้าอโยธยา